แม่บ้านบ้าน เล่าเรื่องราวการเลี้ยงลูกสองคนที่เป็นเด็กสมาธิสั้นหนึ่งคน และเด็กปกติหนึ่งคน ผ่านการบันทึกเรื่องราวในแต่ละวัน เพื่อสังเกตพัฒนาการของลูก และนำกลับมาแก้ไขในวันต่อไป หวังว่าเรื่องราวของพวกเราจะพอเป็นประโยชน์ให้แก่แม่ๆ ที่มีลูกสมาธิสั้นเหมือนกัน ได้นำไปปรับใช้กับลูกๆของตัวเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟัง รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ
วันนี้แม่ตื่นสายนิดหน่อยเพราะอากาศหนาวแม่เลยขี้เกียจ อาบน้ำเสร็จตอนหกโมงครึ่งก็ไปปลุกเด็กๆ วันนี้เด็กๆกินขนมปังปิ้งเป็นอาหารเช้า หลังจากนั้นพวกเราก็ไปโรงเรียน แต่กว่าจะออกจากบ้านได้ก็มีลีลากันอยู่นิดหน่อย แม่ไปส่งเด็กๆที่โรงเรียน พวกเราไปทันเข้าแถวนะ หลังจากนั้นแม่ก็ไปทำงานตามปกติช่วงใกล้ๆเที่ยงน้องส่งข้อความเสียงมาบอกว่ากินยาแล้วนะ เก่งมากจ้ะน้อง เมื่อเช้าแม่ให้พี่กับน้องเอายาแก้ไอไปกินที่โรงเรียนด้วย และเมื่อเช้าพี่ไม่เอาตังรายสัปดาห์เพราะพี่บอกว่าตังในบัตรยังเหลืออยู่สองร้อยบาท ส่วนน้องเหลือศูนย์บาท พี่เก่งมากจ้ะที่ใช้เงินอย่างประหยัด แต่บางทีแม่ว่าพี่ก็ต้องซื้อขนมบ้าง เพราะตอนนี้พี่ผอมมากๆเลิกเรียนแม่ไปรับเด็กๆ พี่บอกว่าเอาการบ้านมาแล้ว ส่วนน้องมีการบ้านหนึ่งวิชา แม่พาเด็กไปซื้อขนมที่หน้าโรงเรียนเช่นเคย วันนี้พี่ซื้อต้นคริสต์มาสจิ๋วและมีไฟประดับราคาห้าสิบบาท ส่วนน้องไม่ซื้อเพราะมีเป้าหมายจะไปตลาดเพื่อซื้อถุงน่องสำหรับใส่เต้นเชียร์ แม่เลยต้องพาไปตลาด เรามีสองภารกิจคือตามหาร้านขายถุงน่องกับตามหาเสื้อครอปสีดำล้วน ภารกิจที่หนึ่งสำเร็จได้ถุงน่องมาสองคู่ ส่วนภารกิจที่สองไม่สำเร็จเพราะเจอแต่เสื้อครอปสีดำมีลาย แม่เลยต้องพาถอยทัพกลับบ้านรอถามครูก่อน ค่อยกลับไปซื้ออีกทีวันพรุ่งนี้ ก่อนกลับพี่กับน้องขอป้อนอาหารกระต่าย แม่เลยให้เวลา หลังจากนั้นก็กลับบ้าน ถึงบ้านน้องอาบน้ำคนแรกและตามด้วยพี่ เก่งมากจ้ะเด็กๆ อากาศเย็นต้องอาบน้ำเร็วหน่อย ส่วนแม่ซักชุดพละให้เด็กๆ เพราะต้องใช้อีก หลังจากนั้นก็มาทำกับข้าว น้องขอกินมาม่า ส่วนพี่ทีแรกจะกินซุปหมูแต่เปลี่ยนใจขอกินมาม่าเหมือนน้อง แม่เกือบงานเข้าเพราะมาม่าที่เด็กๆชอบเหลืออันเดียว น้องเลยยอมเสียสละกินมาม่าที่ไม่ชอบ ให้พี่กินอันที่ชอบ ขอบใจมากจ้ะน้อง น่ารักมากนะ แม่ทำมาม่าเสร็จก็มานั่งหาเสื้อครอปให้เด็กๆ เพราะกลัวจะสั่งไม่ทัน สุดท้ายครูบอกว่าสามารถใส่แบบมีลายก็ได้ แม่ค่อยโล่งใจหน่อย หลังจากนั้นแม่ก็ไปออกกำลังกาย จะต้องเตรียมร่างกายเพื่อไปเที่ยวกับป๊าป๊า งานเข้าแม่เลยจ้ะ น้องร้องไห้ขอไปด้วย แม่ต้องบอกน้องว่าแม่ไม่ไปก็ได้ น้องเลยงอนแม่ไปเลย หลังจากแม่ออกกำลังกายเสร็จก็ไปเก็บกวาดบ้านอาบน้ำ สักพักน้องเดินมาหาและบอกว่าเจ็บขา เลยต้องถามว่าน้องไปทำอะไรมา น้องสารภาพว่าเล่นเกาะห้องน้ำ น้องเล่นแผลงๆอีกแล้ว แม่เลยต้องนวดขาให้น้อง ระหว่างนั้นแม่เลยเอาเสื้อครอปมาให้น้องดูบอกว่าจะสั่งให้ แต่น้องบอกว่ามีแล้วจะใส่เสื้อที่มีอยู่ ขอบใจน้องอีกครั้งนะ ช่วยแม่ประหยัดเงินได้อีก สรุปว่าพรุ่งนี้ไปซื้อเสื้อให้พี่คนเดียว สามทุ่มแม่ให้เด็กๆเข้านอน วันนี้ไม่มีการอ่านบันทึก เพราะเมื่อวานแม่ไม่ได้จดบันทึก พี่เลยให้เล่นการเล่านิทานแทน โดยแต่ละคนต้องแต่งนิทานเอง เริ่มจากพี่เล่าเรื่องหนูกับแมว ซึ่งแม่กับน้องมัวแต่คุยกันไม่ได้ฟังที่พี่เล่า ขอโทษนะพี่ ส่วนน้องเล่าเรื่องลุงตอกับลุงปอ ส่วนแม่เล่าเรื่องหมีสองตัว เล่าจบแม่ก็ส่งเด็กๆเข้านอน ปอลอ พี่ลืมเอาการบ้านมาจ้า ที่บอกว่าเอามาแล้วไม่รู้ว่าโกหกแม่หรือลืมจริงๆ พี่สัญญาว่าพรุ่งนี้จะเอามา แม่จะคอยดูจ้ะ ส่วนวันนี้บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ